ชาวศรีสะเกษอาลัยพระราชกิตติรังษี พระเถระผู้เป็นหลักใจ พุทธศาสนิกชน ร่วมส่งสรีระสังขารอย่างสมเกียรติครับ วันนี้ครับจังหวัดศรีสะเกษได้จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระราชกิตติรังษี บุญทัน สันตจิตโตนะครับ อดีตเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษและอดีตเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวราราม พระอารามหลวง จังหวัดศรีสะเกษท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอาลัยและความสำนึกในคุณูปการของพระเถระผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน โดยพิธีจัดขึ้นเมื่อเวลา 16 นาฬิกานะครับ ณ เมรุชั่วคราว วัดเจียงอีศรีมงคลวราราม อำเภอเมืองศรีสะเกษโดยมีนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน ในพิธีพระราชทานเพลิงศพ ซึ่งนับเป็นเกียรติยศสูงสุด และเป็นการแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ภายในพิธีครับได้รับเมตตาจากสมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะสงฆ์สมณศักดิ์ พระเถรานุเถระจากหลายพื้นที่เข้าร่วมประกอบพิธีอย่างสงบ และสมพระเกียรติ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก พิธีในวันนี้ครับไม่เพียงเป็นการส่งสรีระสังขาร หากยังเป็นการร่วมรำลึกถึงคุณงามความดีของพระราชกิตติรังษี พระมหาเถระผู้มีวัดปฏิบัติงดงามสิริอายุของท่านนะครับ 81 ปีพรรษา 60 ผู้ที่ทุ่มเทอุทิศตนเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา การทำรงพระวินัย และการพัฒนาการศึกษาของพระภิกษุสามเณรในพื้นที่ภาคอีสานมาอย่างยาวนาน ตลอดระยะเวลาที่ท่านดำรงสมณศักดิ์นะครับ และตำแหน่งสำคัญในคณะสงฆ์ท่านเป็นเสาหลักทางจิตใจ เป็นแบบอย่างแห่งความเมตตา ความเรียบง่าย และความเสียสละ จนเป็นที่รักและเคารพของพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า การมรณภาพของท่านจึงสร้างความโศกเศร้าอะไรอย่างยิ่งแก่ชาวจังหวัดศรีสะเกษวันนี้นะครับเสียงสวดอภิธรรมและเปลวไฟสุดท้ายไม่ใช่เพียงการอำลาหากคือการสืบทอดคุณธรรมและคำสอนของพระเถระผู้ใหญ่ที่จะยังคงอยู่ในความทรงจำและศรัทธาของพุทธบริษัทต่อไปชัดใจพมาศถ่ายภาพจิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน